I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say, shall we dance?
ก็ 86 Racing นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวเซ็ตโช้คโหลดหน้านะคะ วันนี้พบกับ XMAX 300 นะคะ ลูกค้าเพิ่งออกรถมาใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันค่ะว่า feeling ตอนแรกมันเป็นยังไงบ้างของโช้คนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะก่อนมาเซ็ตโช้ค
ครับ ครับตอนแรกก็เพิ่งออกรถมาได้3วันนะครับก็เวลาขับขี่ปกตินะครับเวลารู้สึกเวลาเข้าโค้งหรืออะไรมันจะเหมือนลอยๆไม่ค่อยเกาะถนน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาการเหยียบพื้นถนนเนี่ยมันจะเขย่งไปนิดนึงอะนะครับ
อ่า
แต่วันนี้พอได้มาเซ็ตลงไป2นิ้วนะครับก็รู้สึกว่าเกาะถนนดีขึ้นเข้าโค้งหนึบขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็การวางเท้าบนพื้นถนนเนี่ยฮะจะรู้สึกว่าถึงพื้นแล้วก็ control รถง่ายขึ้นครับ
ค่ะแล้วเรื่องของ ลองขึ้นก่อนหน้าหรือยังคะเรื่อง
ครับเรื่องของการกระแทกของโช้ครับน้ำหนักของโช้คนะครับก็รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับ
ค่ะ ขึ้น
smooth ขึ้นใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะก็อันนี้นะคะเป็นเสียงรีวิวจากลูกค้าโดยตรงเลยนะคะเพิ่งออกรถมาใหม่ๆแล้วก็ได้ลองใช้รถแล้วก่อนที่จะมาเซ็ตโช้คแล้ววันนี้ก็มาเซ็ตโช้คแล้วนะคะยังไงก็ฝากลูกค้าช่วยกันติดตามเพจ86 Racing แล้วก็ช่อง YouTube ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ